กำลังมาครับขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ 71 กลางกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีเข้าออกในชานชาลาที่ 2 สถานีอยุธยาครับ NKF หมายเลขอะไรเอ่ย หรือ N10SN นี่ครับ รับส่งผู้โดยสารสถานีอยุธยาครับ
ทำไมไม่ล้างไม่ต้องอยู่บนรถ
อยู่บนรถหมดเลย
ก็เดี๋ยวเราต้องออกไปต่อ
ที่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยาพัสดุที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนรีบเวลาที่สองปราการรถ
ลงได้
สถานเทียบผู้โดยสารตะวันออกสถานีเจ็ดต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์
ไม่ทันเลย ไม่ทันเลย
ปากช่อง
ขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ 71 กลางกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีครับรถออกจากสถานีอยุธยาอีกถึงสถานี ชุมทางป้าจาชี สระบุรี ชุมทางแกงคอสถานี นกกระตักครับ NKF หมายเลข 1238 ครับทางขบวน ไปแล้ว ถึง อุบล นาตามัน ทุ่มครึ่งครับ